สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตทาง YouTube วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการเข้ากรอบ เข้ากรอบที่เป็นอ่าเป็นภาพที่ อ่าเป็นภาพของพญาครุฑที่อยู่ในอ่ากรอบที่อยู่มีความ ที่อยู่กรอบลักษณะกล่องที่อยู่ข้างในครับ อันนี้เป็นงาน ก็คือเป็นงานของอ่าภาพพญาครุฑ อ่าที่อยู่ ที่อยู่เป็นข้างในก็คือเป็นกล่องที่อยู่ข้างในครับแล้วก็มีวอลเปเปอร์ที่เป็นสีดำอยู่ข้างหลัง ถ้าเรียกเป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่งก็คือ เรียกว่าอ่าเป็นงาน mixed media ก็คือนำ นำอ่าสิ่งต่างๆมาประกอบกัน แล้วมาปะมาติดอะไรกันเนี่ยเขาเรียกงาน mixed media ครับ ก็คืออยู่ร่วมกันแล้วก็ดูดูมีมิติมีความลึกเข้าไปครับ เนี่ยสังเกตว่าพญาครุฑก็จะมีสีที่อ่าเป็นสีแดงแล้วก็ตัดกับวอลเปเปอร์ข้างหลังนะครับเนี่ยครับ ก็ กำลังจะอ่าสยายปีกแล้วก็ทำท่าจะบินนะครับ
ไอ้พวกมันไปไฟเราว่า
เป็นเป็นเฟอร์เฟอร์นิเจอร์แบบ
ทำความสะอาดพวกคราบกาวพ วกอะไรเพิ่งเห็น
built in แต่ก็ มาออกแบบทีหลัง การทำ เข้าไปแล้วก็นำกรอบมาเข้า ก็ใส่เข้าไปมาดูมุมนี้ครับ เนี่ยการเข้ากรอบก็จะเข้า สังเกตว่าก็จะขนานกับ
ต้องลองแล้วล่ะ
ขนานกับตู้ไปเลยครับเนี่ยที่เป็นไม้กรอบครับก็งาน
กันไกลก็บ่เห็นสิล่ะ
งานก็ค่อนข้างจะ เนียบครับเป๊ะๆครับไม่ถ้าพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยครับการเข้ากรอบเนี่ยครับก็คือการการเข้าต้องแบบต้องวัดให้ได้พอดี เพราะว่าถ้าไม่พอดีแล้วมันก็จะเกยขึ้นมามันก็จะทำให้งานเสียครับ สังเกตว่าตัวนี้เป็นวอลเปเปอร์ ที่ วอลเปเปอร์รุ่นใหม่นะครับที่สามารถที่จะเอามาติดได้เลย ท่านใดที่มีฝาผนังที่ไม่อยากทาสีก็ใช้ วอลเปเปอร์ตัวนี้สามารถที่จะติดรีดได้เลย โดยส่วนตัวแล้วผมชอบอ่า อ่าตัวนี้มากครับเป็นวอลเปเปอร์ตัวนี้เพราะว่ามันสีเนี้ยมันมันมีความ มีความอ่าผมว่ามันมีพลังครับสังเกตว่าพญาครุฑจะเป็น ตัวสีแดงเลยนะ แล้วก็ผนังเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยทองทำให้งานดูขลังดูมีพลังนะครับ แล้ว กรอบที่เลือกมาใส่เนี่ยก็เนี่ย ก็เป็นอ่าเป็นทองทองที่ดูเก่าๆแล้วก็ เป็นอ่าเมาส์ข้างในแล้วก็ตัดด้วยทองอีกทีหนึ่ง แล้วเวลามาอยู่กับอ่ากรอบที่เป็นสีดำมันก็ทำให้อ่างานมีความเข้ากันได้ดีครับ
ไม้ข้างหลังนี่แหละ
วอลเปเปอร์นี่ก็เป็นวอลเปเปอร์ที่มีความด้านนะครับในเงาผมชอบ
อันนี้มันมีอยู่แล้ว
แล้วก็เข้ากับ
โครง
พญาครุฑได้ดีก็ทำให้
เขาทำอยู่แล้ว
อ่า รูปภาพพญาครุฑมีมิติออกมาครับ ก็ พญาครุฑนี่ก็ไม่ใช่ว่าใครที่จะเอาไปติดได้นะครับ อยากจะติดบ้านเอาไปติดไม่ได้นะครับ ต้องได้รับอนุญาตนะครับ ไม่งั้นก็คุกคักๆเลยครับ <laughs> ก็คือถ้าจะเอาไปติดกันแบบอยากเอาไปติดก็เอาไปติดไม่ได้เลยนะครับ ต้องต้องได้รับ อ่าพระ พระบรมราชานุญาตก่อนนะครับ ครับก็ทีมงานนาราอาร์ตก็ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับ นี่คืออาจารย์เริงนะครับที่ใส่เสื้อสีสีน้ำเงินเนี่ยครับ แล้วก็ผู้ช่วยอาจารย์ก็คือเพื่อนของอาจารย์นะครับ ก็ เป็นทีมงานของนาราอาร์ตนะครับ ก็คือท่านต้องการที่จะติดตั้งกรอบภาพ อ่าติดตั้งกรอบรูปหรือว่า อ่า อยากได้ที่ว่างานที่มันแบบ อ่าตกแต่งบ้าน งานตกแต่งที่มีความสวยงาม ก็นาราอาร์ตก็มีทีมงานที่จะ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ท่านได้ครับ ก็ อย่างงานชิ้นนี้ก็คืองานอ่าเป็นงานของลูกค้าสั่ง ก็ทำตามที่ ลูกค้าอยากได้ก็เราสามารถที่จะอ่าทำงานตกแต่งงานอ่างานตกแต่งภายในหรือว่างานต่อเติมบ้านอะไรต่างๆ ทีมงานนาราอาร์ตก็มีให้ครบ ครบถ้วนนะครับ ถ้าท่านอยากให้บ้านท่านมีความสวยงามแล้วก็มีคลาสแล้วก็ดูแบบมีความเป็นศิลปะก็ ติดต่อมาที่นาราอาร์ตได้ครับ ก็เราก็มีทีมงานที่จะ อ่าที่จะออกแบบอ่าห้องของท่านให้มีความสวยงาม รวมกระทั่งรูปภาพของอ่านาราอาร์ตที่วาดก็สามารถที่จะไปติดตั้งที่บ้านท่านได้ครับ ก็คือวัยของพวกเราก็คือวัยฉกรรจ์นะครับ ก็คือ มุ่งไปที่งานอย่างเดียวครับฮอร์โมนฮอร์โมนก็พุ่งนะครับ แต่ว่าพุ่งไปที่งานนะครับ ไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นนะครับ อ่าเป็น อ่าเป็นโคมไฟที่สวยงาม แล้วก็เป็น อ่า เป็น ฝ้าที่เป็นฝ้าหลุมอะครับ ผมชอบมากครับ แล้วก็โต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะประชุม แล้วก็เบื้องเบื้องหลังของโต๊ะประชุมก็จะเป็น อ่าพวกอันนี้เขาเรียกตะเกียงที่เป็นน่าจะเป็นตะเกียงเนาะอาจารย์
เก่า
อ่าอ่าตะเกียงเก่าๆแล้ววางเรียงกัน ก็ทำให้ห้องนี้ก็ดูดีเลยทีเดียวครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับที่ผมนำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ